นี่นางไมายฉันบอกแกกี่ครั้งแล้วว่าซักผ้าให้ใส่น้ำยาแค่ฝาเดียวทำไมแกถึงไม่ฟังฉันเลย
นี่มันอะไรกันคะแม่ แล้วทำไมแม่ต้องเอาน้ำยาซักผ้ามาโยนใส่กันแบบนี้ด้วยเหรอคะ
จะอะไรซะอีกล่ะแกก็แหกตาดูสิมันหมดแล้วใช่ไหม
แม่คะ บ้านเราเนี่ยอยู่กันเยอะ อาทิตย์หนึ่งก็ซักผ้าตั้งหลายครั้ง มันจะหมดมันก็ไม่แปลกหรอกนะคะ
นี่นางไมายฉันเป็นแม่ผัวแกนะแกไม่มีสิทธิ์มาเถียงฉันไปแกรีบไปถูบ้านได้แล้วแล้วถูให้มันสะอาดด้วยนะ
เสียงดังอะไรกันแต่เช้าคะเนี่ยแม่
ก็นางไม้นะสิมันใช้ของฟุ่มเฟือยจริงๆเลยซักผ้าแค่ครั้งเดียวอ่ะมันราดน้ำยาจนจะหมดขวดอยู่แล้ว
โอ๊ยพี่ไม้ของในบ้านเนี่ยมันก็ต้องช่วยกันประหยัดหน่อยนะคะ ของไม่ได้งอกมาเองได้นะ
พี่รู้ ขอบคุณนะ ที่เตือน
นี่ พอได้แล้วฉันขี้เกียจฟัง
พี่ก็ทำตามที่แม่บอกไปเถอะค่ะ เรื่องแค่นี้เอง
นี่นางไม้นางไม้แกมาหาฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
อะไรคะแม่ นี่มายก็ถูบ้านให้แม่อยู่ไงคะ
นี่ไม้ฉันเพิ่งซื้อน้ำยาล้างจานมาได้4 เดือนแกใช้หมดแล้วเหรอ
โอ้แม่คะ บ้านเราอ่ะกินข้าวที่บ้านล้างจานอยู่ทุกวัน มันไม่หมดก็แปลกแล้วล่ะค่ะแม่ อีกอย่างพวกของใช้ในบ้านทุกอย่างมายกับพีมก็เป็นคนซื้อกันเองนะคะ
พี่ไม้แต่ที่แม่เขาพูดมันก็มีเหตุผลนะทำไมของใช้ในบ้านหมดเร็วขนาดนี้มันก็ต้องน่าคิดหน่อยไหมว่าใช้อะไรเปลืองขนาดนั้น
ตองของใช้ทุกอย่างในบ้านเนี่ย ฉันก็ใช้ตามปกติ ไม่ได้เอาไปขายที่ไหนซะหน่อย
นี่ไม้ แกอย่ามายอกย้อนฉันเลยที่ฉันบ่นแกเนี่ยเพราะฉันต้องการให้แกประหยัดแกถ้าแกไม่ประหยัดอ่ะแกจะมีเงินมีทองไหมลูกชายฉันทำงานหาเงินทุกวัน ไม่ใช่แกมาผลาญเงินลูกชายฉันเล่นนะ
ใช่ พี่ทีมเขาทำงานเหนื่อยแทบตายทุกวัน พี่ควรจะช่วยเขาประหยัดนะ
โอเค ได้ค่ะ งั้นทุกอย่างในบ้านหลังจากนี้เนี่ย จะใช้น้ำยาแค่หยดเดียวเท่านั้น บ้านมันก็คงจะสะอาดนะ
ไม่ ก็อย่ามาพูดจาประชดฉันนะแล้วเดี๋ยวถ้าแกไปถูบ้านแกห้ามใส่น้ำยาเด็ดขาดเพราะมันเปลือง
มีแม่ผัวแบบนี้เนี่ย บ้านคงจะสงบสุขแหละ
พี่ไมค์ ถ้าเกิดว่ามันลำบากขนาดนั้นเนี่ยพี่ไม่ต้องอยู่ก็ได้นะบ้านหลังเนี้ยตองกับแม่อยู่กันสองคนได้สบายอยู่แล้ว
นี่นางไม้ นางไม้แกอยู่ไหนเนี่ยแกรีบมาหาฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
มาแล้วค่ะแม่ นี่ อะไรอีกอะคะแม่มายรดน้ำต้นไม้อยู่นะคะ
นี่ไม้ทำไมค่าไฟมันถึงได้ขึ้นขนาดนี้แกเปิดแอร์บ่อยใช่ไหมฉันบอกแกกี่ครั้งแล้วให้เปิดแอร์ตอน4 ทุ่มแล้วก็ปิดตอน6 โมงเช้าฉันบอกแกไปแกไม่ฟังฉันเลยเหรอ
แม่คะจะเปิดแอร์ตอน4 ทุ่มเนี่ยมันก็ดึกเกินไปหรือเปล่าคะเวลาทีมเขากลับบ้านมาเนี่ยเราก็ขึ้นบ้านกันตั้งแต่ทุ่มหนึ่งแล้วไปอยู่ข้างบนน่ะมันก็ร้อนทีมเขากลับมาเขาก็อยากพักผ่อนนะคะแม่
นี่ไม้แกเถียงฉันอีกแล้วนะฉันบอกแกแล้วไงว่าต้องประหยัด
โอ้ยพี่ไมค์ฟังแม่เขาพูดบ้างนะคะเขาก็พูดเพราะเป็นห่วงพี่นั่นแหละ
ห่วงเหรอห่วงหรืออยากควบคุมกันแน่พอกันทีไม่อยากจะทนแล้วไม่อยากจะประหยัดแล้วด้วยจะเอายังไงนักหนาเนี่ยคะแม่
นี่นางไม้ แกกล้าขึ้นเสียงใส่ฉันเหรอ
ใช่ค่ะแม่แม่จะเอายังไงกับไมค์กันแน่คะไมค์ซักผ้าให้แม่ใส่น้ำยาฝาเดียวไม่สะอาดแม่ก็บ่นว่าผ้าสกปรกพอไมค์ถูบ้านไม่ใส่น้ำยาแม่ก็บ่นอีกว่าบ้านไม่หอมแล้วแม่ก็มานั่งด่าไมค์ว่าไมค์แบบเนี้ยแม่จะเอายังไงกับไมค์กันแน่คะแม่เอาแต่หาเรื่องไมค์อยู่เรื่อย
พี่ไมค์ระวังคำพูดของพี่หน่อยนะนี่เขาเป็นแม่ตองนะ
แล้วยังไงตองแล้วฉันเป็นใครฉันเป็นคนใช้ที่บ้านเธอหรือไงฮะที่มาชี้หัวสั่งกันแบบนี้ได้เนี่ยฉันเนี่ยก็เป็นพี่สะใภ้เธอเหมือนกันนะ
ถ้าแกทนไม่ได้แกก็ออกไปสิฉันอยู่ด้วยตัวคนเดียวโดยที่ไม่ต้องพึ่งใครมาต้อง50 ปี
เออออกก็ออกไปก็ได้ไม่อยู่แล้วก็ได้บ้านหลังเนี้ย
เออและแกก็อย่าเอาหลานฉันไปก็แล้วกัน
ลูกไมค์จะเอาไปด้วยเขาเป็นลูกของไมค์ไม่ใช่หลานแม่อีกต่อไป เฮ้ย
แม่ ช่างเถอะค่ะให้เขาไปเถอะดีเหมือนกันบ้านเราเนี่ยจะได้สงบสุขสักที
แม่ครับแล้วมาครับแม่
มันหนีไปแล้วมันพาลูกแกไปบ้านแม่มันนู่น
อะไรนะแม่ นี่แม่ทำอะไรอีกแล้วอะ
ก็ฉันบอกให้มันประหยัดมันทำไม่ได้มันก็ออกไปเองจะมาโทษฉันทำไม
พี่ทีม พี่ก็รู้ว่าพี่ไมค์อ่ะเขาเป็นคนใช้อะไรสิ้นเปลือง แม่พูดเนี่ยแม่ก็ไม่ได้พูดอะไรผิดนะ
ตอง แกไม่ต้องมายุ่งเลยนะ นี่มันเรื่องของสามีภรรยากับแม่สามีอะ
นี่ตาทีมแกกล้าด่าฉันเพราะอีนางนั่นเหรอ
แม่ครับ ไม้เนี่ย เขาทนทุกอย่างมาตลอด แต่พอผมบอกให้แม่เปลี่ยนบ้างเนี่ยแม่ไม่เคยฟังผมเลยนะครับแม่
ที่ฉันทำไปอ่ะก็เพราะว่าฉันรักแก
รักหรอครับแม่ ถ้ารักแบบนี้ใครก็อยู่ไม่ไหวหรอกครับแม่
ทีม ทีม ทีมแกมาหาแม่เดี๋ยวนี้นะ
ไม่เป็นไรนะแม่ เขาไปก็ช่างเขาเหอะไม่ต้องไปสนใจหรอก เราอยู่กันสองคนก็ได้ บ้านเนี้ยจะได้สงบสุขสักที
ก็ดีเหมือนกันบ้านเราจะได้ไม่เปลือง ทีม แกจะไปจริงๆเหรอลูกแม่เลี้ยงแกมาทั้งชีวิต แกจะหนีแม่ไปอยู่กับนางนั่นเนี่ยนะ
ผมไม่ได้หนีครับแม่ ผมแค่เลือกชีวิต ที่แม่ไม่ต้องมาควบคุมทุกอย่าง แม่จะได้พักบ้างไง ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำยา เรื่องค่าไฟหรือเรื่องค่าอะไรก็แล้วแต่ แม่ใช้ทุกอย่างให้เต็มที่เลยนะครับ ผมจะโอนเงินให้แม่ทุกเดือน
ทีมแกประชดฉันเหรอ
เปล่าครับแม่ ผมพูดจริง ลาก่อนนะฮะ
ทีม ทีม
ไม่เป็นไรนะคะแม่ เขาไปก็ปล่อยเขาเถอะค่ะ แม่อยู่กับตองสองคนก็ได้นี่
ตอง แม่ก็ทำทุกอย่าง ที่แม่ประหยัดแม่ก็ทำเพื่อหลานเพื่อทุกคน แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครอยู่กับแม่เลย
อย่าคิดมากเลยค่ะแม่ อย่างน้อยๆเนี่ยยังไงบ้านนี้ก็ยังอยู่กับแม่นะคะ แล้วต่อไปเนี่ยก็จะได้ไม่ต้องมีใครมากินมาอยู่สิ้นเปลืองอีกต่อไปไงคะ ก็ดีออก
ประหยัดไว้ แต่สุดท้าย ก็ไม่มีใครได้ใช้เลยสินะ
บางทีความงกไม่ได้ทำให้เรามีมากขึ้น แต่มันทำให้เราสูญเสียสิ่งที่มีค่าที่สุด คือคนที่รักเรา